วันนั้นที่พี่ญาเจอเขานะเขาหน้าเขาทุกข์มากเลยแต่
อืม
พอเขาเจอพี่ญาเขาพ้นทุกข์เลย ไม่ต้องไปบริจาคเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน
อืม
จะได้บุญแค่เราทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยน่เนี่ยเราก็ได้บุญแล้วพี่ญาภูมิใจมากเลยกับไรเดอร์คนนี้รู้ป่ะ
ใช แล้วเนาะอืม อา
ไปส่งข้าวบ้านไหนเอาน้ำพริกพี่ญาไปขายวันนั้นซื้อไปพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ
ขายวันเดียวหมด
วันนี้งบ ห้าพัน กว่า
นั่นเห็นไหมมีทุนเล่นไหม
เห็นพี่ญาแล้ว พี่ญายิ้มให้แค่นั้นแหละ ไม่รู้แบบน้ำตา
ร้องไห้เลยจะร้องอีกแล้ว
เหมือนนางฟ้าที่แบบมา มาช่วยยก ยกภูเขาออกจากอก
กันก็มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
อืม
เกิดมานานแล้วเนาะ แล้วไม่ ไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอแบบพี่ญา ชื่ออมรแม้นชัยภูมิค่ะ ชื่อสา
พี่สา พี่สา
พี่สา
รู้สึกยังไงกับ
ค่ะ
เอ่อ พี่ญานี่คือเป็นคนเหมือนกับช่วยชีวิตเราเลยไหมพี่
ใช่ค่ะ เป็น เป็นอะไรที่วันนั้น
อา
นี่แหละ คือ คือคนที่เรา เราเฝ้า เฝ้าดูอยู่
อืม
เอ่อพอ
ค่ะ
พอเห็นพี่ญาแล้ว พี่ญายิ้มให้แค่นั้นแหละ ไม่รู้แบบน้ำตา
ร้องไห้ เข้าไปวันแรกเขาขายหมดเลย
เหรอ พี่อยู่แถวไหนคะ?
อยู่คลองหกแถวราชมงคลน่ะค่ะ
เหรอ ค่ะเขา
ค่ะ
พ พี่รู้จักพี่ญาจากไหนอะ?
อ่า ติดตามพี่ญามาตลอดอะค่ะ
อา จ้ะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่อยู่ดินแดง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้าง เราทำไร ขับไรเดอร์อย่างเดียวพอ
เออทั้งวินทั้งวินมอเตอร์ไซค์
รายได้พอได้ไหม?
ทั้ง
อา
อ่า หลาย ๆ อย่าง
ค่ะ
ทำ ทำมันก็ยัง ยังไม่ไม่ใช่ใช่
ไม่พอไม่พอ
อา
ค่ะไม่พอ
แล้วก็หน้าเขาวันนั้นหน้าเขาทุกข์มากเลยนะ
อา อา
เขาเห็นพี่ญาแล้วเขาร้องไห้เลยนะ
เออ
พี่ญาก็เลยให้กำลังใจเขาแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำไปให้เขาไปส่งข้าวบ้านไหนเอาน้ำพริกพี่ญาไปขายด้วย
เออใช่ค่ะ
เขาบอกว่าสำเร็จภายในหนึ่งวัน
อืม
หน้าเปลี่ยนเลยไหม
อือฮึ
ขายหมดวันนั้นซื้อไปพันกว่าบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายวันเดียวหมด
วันนี้งบ ห้าพัน กว่า
นั่นเห็นไหมมีทุนเล่นไหมมีทุนแล้วเขาแค่เอารูปพี่ญาไปแขวนเขาที่รถอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เวลาพี่ญาบอกว่าให้เดินไปบ้านไหนไปส่งข้าวก็เอารูปพี่ญาไปด้วย
อา
และเขาซื้อไปสามห้าเขาไปขายหกสิบบาท
อืม
ดีไหมล่ะชีวิต
อืม
อืม
ใช่
คือดีเลย
หกสิบ นี่คือลูกค้า ลูกค้าเป็นคนตั้งให้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าให้เอง
เพราะว่าพี่อะคิดว่าจะแพงไปไหม
อ๋อ
ราคาถ้าขาย สี่สิบห้า แพงไหมคะ ถามลูกค้าเนาะ
อา
ลูกค้าบอกพี่หนูเคยซื้อ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หนูให้พี่ หกสิบ เลย
นานลูกค้าพี่ญา
เป็นอะไรที่แบบเรา เราปลื้มกับลูกค้าที่ ที่เขานั่นเนาะ บางที
ที่เขาตอบรับเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม
เอ่อพอ
ค่ะ
พอเห็นพี่ญาแล้ว พี่ญายิ้มให้แค่นั้นแหละ ไม่รู้แบบน้ำตา
ร้องไห้เลย
มีกำลังใจขึ้นมาเลยเนาะ
ไป ไปส่งอาหาร เอา เอาเหน็บไว้ด้านข้าง ลูกค้าบอก อ้าว พี่ขาย ขายน้ำพริกพี่ญาคนลุมด้วยเหรอ เขาถามคือว่าใช่ตัวจริงพี่ไหม แล้วพี่ญาไป ไปเจอพี่ญาจริงเหรอ อะไรเงี้ย ก็เอาป้ายให้ดู
อา
หนูอ่ะซื้อสั่ง สั่งที่เมื่อก่อนแกอยู่ดินแดงอะไรเงี้ย บอกว่า โอ้ยนี้ถ้าพี่ขายนะ หนูเอากับพี่เลยแหละ อะไรเงี้ย คือเป็นการตอบรับที่ มันเขาอธิบายยังไงไม่ถูกว่า
คือมีความสุขคือ
อืม
ค่ะ
ประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขพูดง่ายๆคือเขาพ้นทุกข์แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
วันนั้นที่พี่ญาเจอเขานะเขาหน้าเขาทุกข์มากเลยแต่พอเขาเจอพี่ญาเขาพ้นทุกข์เลยเพราะเขาได้ขายของที่โดยไม่ต้องแบบว่าลงทุนเยอะ
อืม
แล้วลูกค้าตอบรับดีลูกค้าให้เงินเขาโดยไม่ต้องไม่บอกว่า
ใช่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรเยอะเลย
แพงหรือถูก
เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะได้ของดีของอร่อย
ไม่ ใช่เขาคิด
ใช่
อา
ว่าอุ้ยฉันให้ไปเลยเธอเอามาให้ฉันถึงบ้านเนี่ยสามร้อยฉันก็กิน
ใช่ค่ะ
อืม
อืมลูกค้าสุดยอดเลยนะ
นั่นแหละ มีมีป้ายพี่ญานี่ก็อุ้ยมีเหรออะไรเงี้ยมีมีน้ำพริกอันนี้อันนี้ไหมอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่แบบพี่ก็ไม่รู้นะว่ามีน้ำพริกอะไรบ้างเนี่ย
อืมดีใจดีใจ พี่ยาเนี่ยบอกให้เขาอ่ะลูกพี่ยาติดมอเตอร์ไซค์ไปแล้วน้ำพริกอ่ะไปขายสมมติว่าเราไปไปส่งข้าวบ้านไหนแนะนำเลยมีน้ำพริกพี่ญาคุณกินไหมง่ายๆพี่ญาบอกเขาง่ายๆเลยแนะนำง่ายๆ
ใช่ค่ะใช่
แล้วมันก็ขายได้โดยตัวมันเอง
ค่ะ
เรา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 อยู่ได้แล้วเราก็ส่งต่อที่ที่มันแบบว่ายั่งยืนให้ลูกค้าลูกค้าถึงอยากมาไงจริงๆเลยลูกค้าพี่ญานี่ไม่ธรรมดานะแต่ละคนนี่คือจิตใจเขาแน่วแน่เลยว่าพี่ญาจะไปอยู่ที่ไหนฉันจะต้องตามพี่ญาไป
ค่ะ อืม ค่ะ ตามไป ตามไปอุดหนุนกันนี่เห็นไหมนี่ๆ
จริง เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ขนาดเราเปิดโกดังวันแรกเนี่ยวันเนี้ยื
อ ม วันนี้คือวันเปิดวันแรกด้วยนะอา
แล้วโกดังเราเนี่ยคือเราซื้อโกดังต่อเข้ามาไงเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากมายไง
ค่ะ ค่ะ อา พี่อยู่ตรงไหนนะ อยู่ อยู่ละแวกนี้ใช่ไหม?
อยู่อยู่ด้านแถวคลองหกคลองเจ็ดนะคะ
เออ ถ้าใครจะสั่ง
คือ
จะสั่งน้ำพริกผ่านพี่ โทรไปที่
ค่ะ
ที่เบอร์อะไรเออบอกเบอร์เลย
เบอร์อะไร ศูนย์เก้าแปด
จ้ะ
สองเก้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดสี่ค่ะ
เจ็ดสี่เจ็ดสี่ โอเคค่ะ
ค่ะ
พี่สาเนาะ
จ้า พี่สา
ใช่ค่ะ
นี่มาสั่งพี่สา เดี๋ยวพี่สาบิดไปส่งเลย
ถูกค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ละแวกเราถ้าถ้าถ้าไกลกว่านั้นเราก็จะใช้บริการ
ก็เดี๋ยวบวกค่าน้ำมันไปอืม
เออ
พี่ญาชอบตรงไหนเวลาพี่ญาช่วยใครแล้วก็มีความสุขเขาจะยิ้มได้เห็นไหม
จ้ะ อืม หน้าตาแบบว่า
จริงหน้าเปลี่ยน
เออจากคนอมทุกข์เนาะ
บางที บางทีลูกค้าบางคนเขา
ใช่
อืม
ก็เขาก็แหย่นะว่า
ค่ะ
ทำไมแม่ค้าไม่พูดเลยอ่ะเอ่อยิ้มอย่างเดียวอะไรประมาณเนี้ยแบบเออเราเราไม่รู้จะอธิบายยังไงว่า
<laughs> อาๆ อืม
อันเนี้ยของเขาดีจริงๆนะคะอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
เราพูดได้แค่นี้ว่าถ้าถ้าคุณเคยกินแล้วคุณคุณจะแบบไม่ต้องไม่ต้องว่าอันนู้นอันนี้ว่ามันเป็นยังไงรสชาติยังไงใช่ไหมคะ
อืม
คือสามารถที่จะบอกต่อได้เลย
คนเรานะพี่ญาบอกว่าไม่ต้องไปบริจาคเงินเป็นร้อยล้านพันล้าน
อืม
จะได้บุญแค่เราทำให้สีหน้าเขาเปลี่ยน่เนี่ยเราก็ได้บุญแล้ว
ใช
ใช่ มันคือบุญสุด
ใช่ไหม
ที่สุดแล้วเนาะอืม
พี่ญาภูมิใจมากเลยกับไรเดอร์คนนี้รู้ป่ะเพราะพี่ญาเห็นแบบเปลี่ยน
อาๆ
เออแบบแบบ
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ไหนบอก บอกความในใจ ความรู้สึกให้กับพี่ญาหน่อย เออ
เป็นไงคือได้เจอพี่ญานี่รู้สึกยังไงบอกมาเลย
สุด สุดสุด โอ้ยเหมือนเหมือนนางฟ้านางฟ้าที่แบบมามาช่วยยกยกภูเขาออกจากอกเพราะว่าส่วนตัวเขาเรียกอะไรอ่ะเกิดมานานแล้วเนาะแล้วไม่ไม่เคยเจอไม่เคยเจอแบบพี่ญาจึงได้วันนั้นแบบ
พูดแบบ ทั้งทั้ง
ไม่รู้มันกั้นไม่อยู่
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้เป็นอะไรกัน
ใช่ค่ะใช่ก็คิดว่าเราเราจะเจอพี่ญาไหมเนาะมานั่งมานั่งอยู่นะคะ
พี่ญาอยากจะบอกว่าเหมือนพี่ญาขายความสุขให้ทุกคนแค่นี้เอง
ค่ะ นั่นแหละ
คือเขามีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย
อืม
นั่งนั่งอมทุกข์พอพอเห็นพี่ญาแค่นั้นแหละแบบอืมใช่เลยอันนี้แล้วคนนี้แหละที่เราที่เราต้องการเจอแบบถึงถึงได้แบบ
ค่ะ
มันพรั่งพรูแบบบอกไม่ถูกอะ <chuckles>
ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เออ
ใช่ ชีวิต ชีวิตดี แล้วก็เป็น
อ่า
เป็น <chuckles>
จะร้องอีกแล้ว
มัน
จะ
อธิบายไม่ถูกอะค่ะว่า
อ่า
ข้างในเราแบบเราตื้นตัน
ค่ะ
เราปลื้ม เราแบบบอกไม่ถูกอะ
พูดไม่ได้เลยต้องร้องไห้ออกมา
อาค่ะ
<laughs> นี่
ดีใจด้วยนะที่พ้นทุกข์แล้ว